สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมโนกวงเส็งครับ และคลิปนี้อย่างที่เห็นครับผมนี่เลย Honda City ครับคันนี้สำหรับ Honda City คันนี้นะครับผมเป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะฮะคันนี้บอกเลยว่าขับดีแล้วก็รูปลักษณ์ของมันเนี่ยสวยนะครับจะขับเดิมๆก็เท่นะฮะแต่งนิดแต่งหน่อยผมบอกเลยหล่อแน่นอนสำหรับ Honda City คันนี้นะครับเขามาในรุ่นของตัว หนึ่งจุด ห้า เอส ครับผมรถสีดำเดิมจากโรงงานบางๆสวยๆไม่เคยติดตั้งแก๊สด้วยประวัติโคตรดีคันนี้นะครับและมาในราคาที่ถูกมากครับผมคันนี้ครับราคาปกตินะฮะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทครับเอาไปเลยฮะ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทพอคันนี้โอ้โหจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยเอ้ยเป็นไงโอ้โหโคตรเท่คันนี้มาเดี๋ยวเรามาดู detail กันดีกว่าสำหรับ City คันนี้ครับผมนะฮะสำหรับคันนี้ครับ อย่างที่บอกไปว่าเป็นโฉมปี สองพันสิบสี่ นะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะฮะขนาดใหญ่แบบนี้นะครับกันชน นะฮะของเดิมจากโรงงานครับสภาพสวยนะฮะคันนี้มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าเนี่ยใสมากนะคันนี้นะครับไม่มีรอยลายงานหรือว่าร่องรอยจากการแตกร้าวครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของตัวภายในห้องเครื่องกันดีกว่าครับ อ่ะ สำหรับ City คันนี้นะครับผมเขามาตัวเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรครับเป็นตัวเครื่อง i-VTEC นะฮะคันนี้เป็นตัวขึ้นชื่อของ Honda เขาเลยนะครับผมขับดีขับสนุกนะฮะแล้วก็รถเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าขับดีมากๆนะครับอ่ะคันนี้ครับภายในห้องเครื่องโอ้โหแห้งเดิมเลยนะฮะไม่มีคราบไม่มีเยิ้มนะครับผมคันนี้เนี่ยไม่เคยมีประวัติการติดตั้งแก๊สด้วยแล้วก็ในส่วนของตัวบอดี้นะครับผมนี่สวยมากนะฮะเนียนๆเลยทั้งตัวเม็ดอาร์คซิลิโคนต่างๆแก้มข้างนะครับผมสวยเลยแล้วก็ในส่วนของตัวพวกสติกเกอร์ นะครับคันนี้ก็ยังเดิมอยู่ครบนะฮะ นี่เป็นไงสภาพสวยนะคันนี้อ่ะเดี๋ยวลองไปดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างดีกว่าครับ ในส่วนของตัวด้านข้างเนี่ยนะฮะโหเอาใจใส่ซิ่งเลยเป็นไงโหเส้นสายนี่คือแบบสปอร์ตมากล้อเนี่ยนะครับเป็นล้อของตัว Honda Jazz นะคันนี้นะฮะเป็นล้อขอบ สิบห้า นะครับแต่พอมาใส่กับ City เนี่ยมันก็ดูดีดูเข้ากันมากนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวภายในนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองดูกันหน่อย คันนี้เนี่ยเป็นภายในโทนสีเบจนะครับตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะฮะแล้วก็จะสังเกตได้ว่าตัวเบาะหลังเนี่ยสภาพดีมากนะครับผมแทบไม่เคยผ่านการใช้งานมาเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองไปดูบอดี้ตัวรถกันดีกว่าคันนี้ครับ นี่เป็นไงอ่า Honda แน่นอนครับแผ่นเพจเขียวหมดแบบนี้นะครับผมอ่าซอกในคันนี้เดิมนะฮะไม่มีสาสีพ่นซอกนะครับแล้วก็เม็ดอาร์ค กลมเดิมสวยนะครับ อืมหัวน็อตประตูหน้าครับคันนี้ไม่มีไขไม่มีถอดแล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลเนี่ยเขาก็จะเป็นคอนโซลโทนสีดำแอร์แบ็กคู่หน้านะครับคอนโซลไม่มีพวกรอยคราบกาวหรือว่ารอยแตกครับเครื่องเล่นนะฮะคันนี้สามารถใช้งานได้ปกตินะครับแอร์เย็นเจี๊ยบแน่นอนแล้วก็เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้ นะครับผมขับง่ายขับสบายนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวพวกเบาะแรงต่างเนี่ยนะครับอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะฮะเป็นเบาะหนังนะครับผมอย่างที่บอกไปอ่ะ นะฮะเดี๋ยวลองไปดูด้านท้ายกันดีกว่านะครับ ซึ่งด้านท้ายเนี่ยคันนี้เขาจะมีเซ็นเซอร์มาให้สองตำแหน่ง นะครับแล้วก็มีสปอยเลอร์มาให้อ่ะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับและที่สำคัญที่ชอบมากเลยนะก็คือคันนี้สามารถเปิดฝาท้ายได้จากรีโมทนะ นี่เป็นไง โอ้โคตรสบาย นะครับอ่ะ นะครับในส่วนของตัวภายในคันนี้มีเป็นตัวถาดรองของ City ตรงรุ่นมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็คือพร้อมใช้นะครับภายในกว้างนะครับแต่ว่าของ City เนี่ยมันจะออกทรงสูงมากกว่านะครับ เอ แล้วก็ตัว body ของเขาเป็นไงโอ้โหพวกรอยไม้กวาดเดิมเนียนโรงงาน นะครับอุปกรณ์ติดรถมีให้ครบนะฮะเม็ดอาร์คแรงต่างสภาพเดิมสวยครับบ่งบอกกันเลยว่าคันนี้ไม่มีชนท้ายแน่นอนแล้วก็ในส่วนของพวกตัวรางนะครับผมนี่ เม็ดอาร์คนะฮะนี่สภาพสวยหัวน็อตเดิมนะครับในส่วนตัวฝาท้ายนะฮะประมาณนี้เดี๋ยวลองดูฝั่งคนขับกันบ้างเป็นไง โอ้คันนี้โคตรดีอะนะครับ นี่ซอกในเดิม นะฮะนี่หัวน็อตเดิมสติ๊กเกอร์ลมยางอ่ะยังอยู่ไม่มีสาสีทับนะครับแล้วก็ในส่วนของพวกตัวเม็ดอาร์คครับคันนี้ เม็ดอาร์คกลมเดิมสวยครับคันนี้นะฮะ กระจกไฟฟ้าเนี่ยสามารถใช้งานได้ปกติเลยอ่ะฝั่งคนขับนะครับผมเป็นออโต้นะฮะขึ้นลงแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างครับปรับมุมมองไฟฟ้ามีปุ่มเปิดปิด Econ Mode นะฮะแล้วก็ มีปุ่มเปิดปิดของตัวไฟตัดหมอกด้านหน้าด้วยอ่าประมาณนี้ตัวพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยเดิม นะครับจากโรงงานแบบนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูเลขไมล์ดีกว่าสำหรับตัว City คันนี้นะครับ คันนี้ครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน กว่าโลนะฮะสำหรับรถปี สองพันสิบสี่ นะผมบอกเลยว่าถือว่าน้อยนะเมื่อเฉลี่ยต่อปีออกมานะครับและคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเขาได้มีการติดตั้งฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วก็คือสภาพพร้อมใช้งานนะครับและคันนี้สวยสดมากๆนะสำหรับตัว City หนึ่งจุดห้า เอส ปี สองพันสิบสี่ เกียร์ออโต้สีดำคันนี้นะครับผมราคาปกตินะ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทครับเหลือเพียงแค่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยเออใครตามหาอยู่นะรถสักคันหนึ่งรถคันแรกเดินทางไกลใช้งานในเมืองแบบใช้แบบ overall เลยคันนี้ตอบโจทย์นะครับสำหรับตัว City คันนี้นะฮะ สนใจติดต่อพวกเราด่วนครับ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 ครับหรือว่า ไลน์ Official นะฮะที่ แอท ไซน์ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับมีแอดด้านหน้าด้วยนะฮะแล้วใครที่ชอบคลิปนี้ครับเป็นกำลังใจพวกเราง่ายๆครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับพร้อมกับพูดคุยคอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยและคลิปนี้พวกเราทีมงานกวงเส็งต้องลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ